เปรียบอีกคนเป็นพิซซ่าหน้าใดหน้าหนึ่ง คิดว่าแต่ละฝ่ายจะเป็นพิซซ่าหน้าอะไร เพราะอะไร อ่ะบิวกิ้นตอบก่อนเลย
พิซซ่า ไม่น่าตอบก่อนเลยอันเนี้ย
ทำไมอ่ะ ก็คุณขอตอบก่อน
พิซซ่าหน้า น่ารักนิดหน่อย
น่ารักก็น่ารักก็บอกว่าน่ารักสิ
อ่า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 เอาเอาจริงเอาจริง
อ่ะ
หน้าฮาวายเอียนครับ
อ๋อทำไมฮะ
ก็เขาชอบไปทะเลแล้วก็ถอดเสื้อถอดผ้าอะไรแบบนี้ครับ เป็นเป็นแบบเหมือนแบบสาวฮาวายฮาวายเอียนเป็นฮาวายเอียนแล้วก็แบบ
อ่า
เนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
เคยเห็นไหมพี่เคยเห็นไหม
อะไรนะฮะผ่านผ่านนะผ่านผ่านนะ
ผ่านผ่านใช่ไหม
ฮะ เหมือนไหมเหมือนไหมท่าเหมือนไหม
เนี่ย
ขอสักท่าหนึ่งขอสักท่าหนึ่งคุณพี่ในนี้ขอ
เนี่ยประมาณมันจะวนอยู่ประมาณเนี้ยวนๆอยู่ตอนเนี้ย
ประมาณนี้ ประมาณนี้โอเคโอเคฮะ
ครับ
<laughs> พี่พี่ฮะพี่พี่